สวัสดีครับเพื่อนๆใน bigbrightmoto นะครับในเพจ Facebook แล้วก็ในช่อง YouTube bigbrightmoto channel ด้วยนะครับ วันนี้นะครับไบค์ก็จะพาทุกท่านนะครับมาพบกับรถอีกหนึ่งคันถือได้ว่าเป็นสายพันธุ์อังกฤษที่เราเนี่ยขายกันบ่อยมากเลย ก็คือขายกันมาตลอดเลยนะครับ แล้วก็รถสภาพคันนี้เนี่ยถือได้ว่าดีเยี่ยมเลยกับเจ้า Triumph bonneville t100 black จดปี 17 ครับผม สำหรับเจ้า Triumph bonneville t100 black เนี่ยถือได้ว่าเราเนี่ยขายกันมาประมาณ 2-3 คันแล้วก็จะมีตัว Euro 4 ที่เป็นตัว ล้อเงินล้อโครเมียมอีก 1 คันนั่นเองนะครับก็ถือได้ว่าเป็นที่คุ้นเคยสำหรับใครที่ติดตามในเพจ Facebook ของ bigbrightmoto นั่นเองนะฮะก็วันนี้นะครับเราก็จะมาดูกับเจ้าอีก 1 คันนะครับถือได้ว่าเป็นรถที่สภาพสวยแล้วก็เนี๊ยบจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเจ้า Triumph bonneville t100 black สีดำคันนี้เนี่ยสภาพเป็นอย่างไรนะครับ ลองดูเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นภายนอกต่างๆนะครับก็สภาพสวยกริบนะครับคันนี้ถือว่าสวยกริบแล้วก็ รถเนี่ยไม่เคยชนไม่เคยล้มหนักเลยนั่นเองเนาะ ให้ดูรอบๆกันก่อนนะครับตัวนี้เนี่ย T100 เนี่ยก็จะเป็นตัว 900cc นั่นเองจะเป็นตัว 900cc กับอีกตัวหนึ่งจะเป็น T120 ก็คือตัว 1,200cc นั่นเองนะครับคันนี้เนี่ยก็ ถือได้ว่า torque จัดๆเลยสำหรับใครที่เล่น Triumph อยู่แล้วนั่นเอง เนาะสภาพโดยรวมรถคันนี้เนี่ยถือได้ว่าสวยมากเริ่มตั้งแต่ถังครับถังตัวนี้นะครับจะเป็นถังที่เป็นสีโรงงานเลยเป็นถังสีดำสวยดีเลยนะครับไม่มีแตกไม่มีหักรถคันนี้แทบจะไม่ได้จอดตากแดดเลยนะครับสีไม่มีซีดไม่มีแตกลายงานนะครับเพจต่างๆยังอยู่ครบยึดตามปกติเลยครับโคมไฟหน้าก็เหมือนกันครับโคมไฟหน้า ก็ยังสวยดำดีนะครับไม่มีด่างไม่มีสนิมขึ้นนะครับเป็นชุดสีสวยเลยรวมไปถึงตัวเรือนไมล์เรือนไมล์ตัวนี้จะเป็นเรือนไมล์2เบ้านั่นเองเนาะสภาพสวยเลยนิ่งๆไม่มีรอยเฉี่ยวไม่มีรอยข่วนนะครับบางโคนหน้า ยังยึดน็อตปกติทั่วไปนะครับสภาพยังสวยดีเป็นดำกึ่งเงากึ่งด้านนั่นเองเนาะซีลยางคันนี้ก็ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับกระบอกโช้คสีสวยเลยนะครับสวยๆนิ่งๆนั่นเองแผงคอบนกันบ้างครับ เริ่มตั้งแต่ตุ๊กตาแฮนด์จนไปถึงตัวปั๊มเบรกประกับซ้ายประกับขวาคือเอาง่ายๆแผงบนทุกอย่างเนียบมากๆไม่มีรอยแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับสภาพสวยจริงๆการเบรกการคลัตช์ไม่มีงอไม่มีรอยข่วนนะครับไม่มีรอยเฉี่ยวเนาะปรับระดับได้นะครับ อันต่อไปคือตัวเครื่องครับ ตัวแข้งเครื่องซ้ายขวาอย่างที่ผมแจ้งไปเลยว่าไม่มีล้มนะก็สีสวยๆสดๆเลยนะครับไม่มีสีด่างเนาะแล้วก็สีพองไม่มีนะครับตัวนี้ นี่ สีพองไม่มีทั้งซ้ายและ ขวาเลยไม่มีสีพองนะครับ เดี๋ยวดูแข้งขวาอีกด้วย นี่ นะครับนี่ก็คือสภาพแบบนิ่งเลยกระเป๋าใต้เบาะซ้ายใต้เบาะขวาโลโก้ Bonneville T100 ไม่มีขาด กล่องสวยเลยเนาะครับพวกโครงต่างๆไม่มีสนิมกินนะครับเคลือบมาอย่างดี นี่ไม่มีสนิมกินเลยรวมไปถึงกระบอกโช้คหลังด้วยนะครับกระบอกโช้คหลังก็อาจจะมีสนิมบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเป็นมันไม่ได้เป็นสนิมแบบฝังแน่นแต่อาจเป็นเพราะว่าน้ำกระเซ็นแล้วมันก็มี รอยนะครับก็คือสามารถขัดออกได้ก็สบายๆเนาะเบาะเหมือนกันครับเบาะก็จะเป็นเบาะ T100 เดิมนะครับเป็นเบาะที่มีหูรัดด้วยนะครับ ไม่มีขาดออกมีขาดนิดนึงนิดเดียวเองนะครับเดี๋ยวเราแก้ให้นะครับแต่ว่าสภาพเบาะตัวนี้ไม่มีซึมแน่นอนสวยโลโก้ Triumph นั่นเองนะครับ โดยรวมสภาพรถคันนี้เนี่ยถือได้ว่าผมว่าสวยเลยนะครับถ้าจะหักกันจริงๆอาจจะมีหักที่เบาะแต่ว่าเวลาเดี๋ยวผมแก้ให้มัน 100% เองนั่นเองเนาะเดี๋ยวให้ดูรอบรถอีกทีหนึ่ง นะครับ พูดถึงตัว ความเสื่อมของตัวสภาพ บ้างนั่นก็คือเรื่องของตัวยางนะครับก็ตัวนี้ยางหน้ายางหลังเนี่ยเป็นยางเดิมนะเป็นของ Pirelli ติดโรงงานมานะครับยางยังดอกเต็มไม่มีแตกลายงานะครับไม่มีแตกลายงาเลย นี่ดอกเต็มนะครับทั้งหน้าและหลัง เนาะ ยางแบบ สวยๆเลยครับไม่มีแตกลายงาใช้ได้อีกยาวๆผ้าเบรกหน้ายังดีผ้าเบรกหลังยังดีครับคันนี้สวยกริบ นะครับรอยต่างๆแทบจะไม่มีเลยก็ถือได้ว่าเป็นรถที่เจ้าของเก่าเขาดูแลค่อนข้างดีเจ้าของเก่าเขาอยู่แถวสระแก้วนะครับจะเป็นแก๊งของสระแก้วเลยที่ขับตัว T100 เห็นเขาบอกว่าที่สระแก้วมีขับอยู่ประมาณ11คันนั่นเองคันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคันที่เขาตัดสินใจขายเพราะว่าเขาจะขยับไปเล่นกับเพื่อนๆเขานั่นเองนะครับก็สภาพโดยรวมรถคันนี้ทั้งยางทั้งผ้าเบรกทั้งชุดสีต่างๆผมให้ไปเลย 98% นะอาจจะหักนิดหน่อยแบบรอยขนแมวเล็กๆแต่ว่าแทบจะไม่มีคันนี้ถือว่าสภาพดูแลดีมากๆนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าของเก่า เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าของแต่งมีอะไรกันบ้างนะครับของแต่งชิ้นแรกเลยที่ผมเห็นนะครับนั่นก็คือตัวขาจับไฟหน้านะครับขาจับไฟหน้าเนี่ยจะเป็นขาจับไฟหน้าไม่ได้มียี่ห้อเนาะแต่ว่าสภาพเนี่ยเป็นเหล็กนะครับก็คือจับยึดสวยเลยอ่ะไม่มีรอยข่วนสีไม่ลอกด้วยนะครับน็อตหกเหลี่ยมสวยปกติเลย อันต่อไปนั่นก็คือตัวไฟเลี้ยวครับไฟเลี้ยวหน้าไฟเลี้ยวเบรกจะเป็นทรงนี้ทั้งหมดนะครับเป็นตัว ลมดำตัวด้านหน้าเนี่ยจะเป็นลมดำมันก็จะมีความแบบดุๆขึ้นมาอีกนิดนึงนี่เนาะ อันต่อไปแผงคอบนบ้างครับแผงคอบนสิ่งที่แตกต่างจากโรงงานก็คือกระจกตัวนี้จะเป็นกระจกปลายแฮนด์นะครับเป็นทรงกลมคลาสสิกนะครับสีดำดีแข็งแรงนะครับนี่มีตัวยึดหมุดกระจกไม่แตกไม่ร้าวทั้งซ้ายและขวานี่สวยๆเลยนะครับอันต่อไปคือกันล้มครับกันล้มซ้ายกันล้มขวาจะยึด2จุดนะครับตรงหูด้านบนเครื่องกับตัวหน้าเครื่องนะครับตัวนี้ข้อดีของมันคือมันกระจายน้ำหนักเวลาล้มมันก็จะทำให้ตัวเครื่องไม่เสียหายมากนั่นเองนะครับเมื่อเทียบกับตัวหูเดียวนั่นเองเนาะอันต่อไปคือผ้าพันใยแก้วครับผ้าพันซ้ายขวาใยแก้วพันท่อมาอย่างเท่เลยเป็นสีน้ำตาลนะครับข้อดีนะครับนั่นคือจะทำให้ อุณหภูมิของตัวเครื่องร้อนเร็วเนาะเพราะว่ารถอังกฤษนะเนาะ สภาพอากาศเขาค่อนข้างเย็นนะครับเขาเลยต้องการที่จะคงความอุ่นของตัวเครื่องแต่ที่นี่ประเทศไทยข้อดีของประเทศไทยนั่นคือ เวลาเราขาโดนท่อหรืออะไรพวกนี้ก็จะไม่เป็นแผลนั่นเองนะครับก็คือป้องกันอันตรายจากขาเราได้เนาะ อันต่อไปคือท้ายสั้นครับท้ายสั้นก็จะเป็นท้ายสั้นที่ไม่สามารถพับได้นะครับรวมไปถึงไฟเบรกตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟเบรกสีเป็นไฟเบรกทรง ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าทรงอะไรนะแต่ว่าทรงเล็กสวยเลยนั่นเองนะครับและอันสุดท้ายครับสำหรับของแต่งนั่นก็คือตัวท่อครับตัวท่อตัวนี้จะเป็นตัวท่อสร้างผมจำไม่ได้ยี่ห้อเดี๋ยวผมขึ้นยี่ห้อไว้ในนี้ นั่นเองนะครับแต่ว่าเป็นยี่ห้อที่รุ่นน้องของผมเนี่ย เพื่อนของรุ่นน้องเนี่ยเคยทำอยู่นะครับก็ ใส่มาให้กับตัวนี้เสียงจะมีความแบบทุ้มๆนุ่มๆนะครับไม่แผดไม่ดังเกินไปนั่นเองนะครับ นี่นะครับก็คือของแต่งทั้งหมดสำหรับเจ้า T100 Black จดปี 17 คันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะโอเค ปรับแสงแป๊บหนึ่งแดดมาแล้ว โอเคสำหรับเจ้า Triumph bonneville t100 Black จดปี 17 คันนี้นะครับ ก่อนที่ผมสตาร์ทเครื่องเนี่ย เดี๋ยวผมขอให้ราคากันก่อนนะครับ สำหรับคันนี้นะครับผมขออนุญาตให้ราคาอยู่ที่ 279,000 บาทครับสำหรับเงินสดนะครับ 279,000 บาท สามารถที่จะ ยกรถกลับบ้านได้เลย เอกสารมีให้ครบครับ เอกสารเล่มเขียวต่างๆภาษีพรบต่อให้แล้วนะ ต่อให้แล้วมาเป็นปี 66 แล้วนั่นเองนะครับ ก็สามารถยกรถได้เลย หรือถ้าหากใครแบบรู้สึกว่า เฮ้ราคาอาจจะแบบเราเกือบมีงบแล้ว แต่ว่าอยากจะได้ถูกกว่านี้สักนิดนึงเราลองเข้ามาคุยกันได้ อาจจะมีการต่อรองรถได้กันนิดหน่อยนั่นเองนะครับ หรือถ้าหากใครอยากจะผ่อนนะคันนี้โปรโมชั่นมาอีกแล้ว ช่วงนี้ปีนี้ ถือได้ว่าเป็นตัวที่โปรโมชั่นแรงมากสำหรับ Triumph bonneville t100 นะ เฉพาะรุ่นนี้นะครับ ผมให้โปรโมชั่นเลย นั่นก็คือออกรถนะครับ ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องใช้ค่าจัดออกรถแค่0 บาทเลย เพียงแค่คุณลูกค้าเนี่ยเอาเอกสารนะครับ ตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์ที่กำหนดเนี่ยมาเซ็นเอกสารแค่นี้นะครับ ก็สามารถยกรถกลับบ้านได้เลย โดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทนั่นเองนะครับ ซึ่งอัตราการผ่อนเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูใน description ในเพจ Facebook หรือช่อง YouTube ก็ได้นั่นเอง ก็จะมีลงรายละเอียดไว้เลยว่า 5 ปีเท่าไหร่ 4 ปีเท่าไหร่ 3 ปีเท่าไหร่ ซึ่งราคาที่ลงไปเนี่ยจะเป็นราคา ประมาณการที่สูงที่สุดนะครับ เราจะรวมพวก VAT 7% ไปเรียบร้อยแล้วก็ค่าประกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหากใครที่สนใจก็เข้าไปดูได้ แต่ผมย้ำเลยนะครับ ออกรถ0บาทไม่ต้องใช้เงินสักบาทนั่นเอง หรือถ้าหากใครอยากซื้อสดไม่อยากมีภาระ 279,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ โอเค เรามาฟังราคากันเรียบร้อยแล้ว เรามาดูสภาพรถกันภายนอกเรียบร้อยแล้ว เรามาฟังเสียงเครื่องกันบ้างดีกว่า เนาะ สำหรับตัวนี้นะครับ T100 นะครับ ไม่สูงเลยนะครับ จะอยู่ที่ 21,700 ถือได้ว่าสำหรับรถจดปี 17 ตอนนี้ก็ 5 ปีแล้ว วิ่งปีละประมาณ 4,000 นิดๆ ก็ถือว่ากลางๆไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเจ้าของเขาบอกเจ้าของเขาใช้เนี่ยใช้เฉพาะใน ละแวกบ้านเท่านั้นนะครับ วิ่งแบบไปทำงาน 2-3 โลกลับอะไรเงี้ย มันก็เลยไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ service มาให้ full service ลืมบอกไปน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้แล้วนะครับ แล้วก็น้ำมันเบรกไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่ามันยังใสๆอยู่เลย แต่น้ำมันเครื่องเรา service มาให้เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเบาๆดีกว่า วันนี้เราอาจจะไม่ได้เบิ้ลนะครับผมเพราะว่าอาจจะติดเกรงใจนิดนึงนะครับ ขอโทษด้วย นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกำคลัตช์และสตาร์ทนะครับ โอ้โทษ ให้ฟังเสียงเครื่องก่อน เงียบๆครับ มีเสียงวาล์วก็ตามปกติของสไตล์ Triumph จะมีความแบบน่ารักน่ารักนิดนึง ส่วนตัวท่อครับ ท่อเห็นไหม ดังแบบนุ่มๆ ทุ้มๆ สวยๆ ไม่ดังมาก ไม่แหกเลยนะฮะ ไหลๆเลย นิดนึงแล้วกัน โอเค ก็คือเดี๋ยวว่าท่อไม่ดังไม่ลั่นนะครับ ไม่ดังเกินไป ไม่น่าเกลียดเกินไปนะครับ เวลาไปวิ่งในกรุงเทพหรือวิ่งใน ประมาณนี้ ก็คือวิ่งในกรุงเทพหรืออยู่ในชุมชนก็ไม่ได้ดังมากนะครับ ก็จะไม่ได้ไปรบกวนใครเขามากนั่นเองเนาะประมาณนี้ โอเค ขอสรุปนะครับสำหรับเจ้า Triumph T100 Black คันนี้นะครับ ก็ขอให้ราคาอยู่ที่ 279,000 นะครับบาทนะครับ เงินสดนะ หรือถ้าหากใครอยากออกรถ 0 บาท 0 บาทไปเลย ผมให้เลยนะครับ หรืออยากจะดูผ่อนก็เข้าไปดูในเพจ Facebook ได้ ถ้าใครสนใจนะครับ โทรมาได้เลยเบอร์ 0859641453 หรือถ้าหากใครอยากคุยไลน์แอดเบอร์นั้นก็ขึ้นเลยนะครับ หรือใครอยากจะเข้ามาคุยรายละเอียดคร่าวๆก่อนก็ผ่านเพจ Facebook ได้เลย bigbrightmoto นะครับ หรือในช่อง YouTube ก็เข้าไปดูคุยในใต้เมนก็ได้ก็คือช่อง YouTube bigbrightmoto channel นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็หมดไปแล้วสำหรับเจ้า T100 Black คันนี้นะครับ ก็ถ้าหากใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อได้เลย หรือถ้าหากใครสนใจคันอื่น เรายังมีอีกหนึ่งคันที่เราต่อคิว นั่นก็คือตัว Z300 เป็นคลาสเล็กสำหรับคนที่ชอบ Naked Bike นั่นเองก็เดี๋ยวไปดูคลิปกันต่อคลิปต่อไปนั่นเองนะครับ โทษทีตะกุกตะกักนะฮะถ้าหากใครสนใจคันอื่นก็เข้าไปดูในช่องได้เลยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้นะครับไบรท์นะครับกับเจ้า Triumph bonneville T100 Black จดปี 17 คันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ